بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وارزقني علما ينفعني وزدني علما الحمد لله على كل حال وأعوذ بك من حال أهل النار رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بعبادك الصالحين آمين آمين يا رب العالمين ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะ สำหรับหนังสืออัชชะมาอิลอัลมุฮัมมัดียะห์นะ ของอิหม่ามอบูอีซา มุฮัมมัดอิบนุอีซาอิบนุซารอตะติรมิซีนะ การเรียนชะมาอิลเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ไปแล้วก็คือเพื่อที่เราจะได้ รู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าการที่เรานั้นนะรู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันจะได้มาซึ่งความรัก นะที่เราจะมีให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาบอกว่าบิกอดริลมะริฟะตัซดาดุลมะฮับบะ ด้วยกับพิกัดของความรู้จัก มันจะทำให้ความรักเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะคนเราถ้าเรายิ่ง ทำความรู้จักกันนะยิ่งนะรู้เขารู้เรา นะ จนกระทั่งเป็นเหมือนกับนะคนคนเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันก็จะยิ่งเพิ่มความรัก ให้กับให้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 ซึ่งกันและกันนะ นั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเป้าหมายของความรักของเราเพราะว่า ความรักของท่านนบีความรัก นะที่เราจะต้องมีให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันคืออีหม่าน คือการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตากูนะฮับบะอิลัย มินวาลิดีฮิวะวะลาดีฮิวันนาซิอัจมัอีน อีหม่านของเรายังไม่สมบูรณ์จนกว่า จนกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นที่รักยิ่งมากกว่าพ่อแม่ของเรามากกว่าลูกหลานของเรามากกว่ามนุษย์ไหนๆ ดังนั้นการที่เราจะทำให้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอยู่ในหัวใจของเราได้เนี่ยนะ นั่นก็คือการทำความรู้จักท่านนบีการเรียนรู้ถึงคุณลักษณะของท่านนบี การเอ่อ อ่านชะมาเอ็นนะ คุณลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็บอกไปแล้วว่าชะมาเอ็นมันประกอบขึ้นจากสองส่วนด้วยกันนั่นก็คืออัสซิฟาต อัลคอลกียะห์ รูปลักษณ์สรีระ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ส่วนที่สองก็คืออัสซิฟาตอัลคุลุกียะห์ จริยวัตรนะมารยาทอัคลากของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาละเราก็อยู่กันในเรื่องของ เรื่องของคอตัมคอตัมุนนุบูวะห์นะ สัญลักษณ์เครื่องหมายของการเป็นนบีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษ ต่อไปว่าบิฮิกอละฮัดดะซะนาอบูอัมมารินอัลฮุซัยนุบนุฮุไรซินเจอไหม เจอนะ กอละอิหม่ามติรมิซีบอกว่าฮัดดะซะนาได้เล่าหะดีษให้กับเราฟัง ใครล่ะอบูอัมมาร์เนี่ยอบูอัมมาร์อบูอัมมาร์นี่เป็นกุนยะห์เนี่ยชื่อของเขาคืออัลฮุเซนนุบนุฮุเรส ฮุเซนบุตรของอัลฮุเรส อัลคุซาอีเนี่ยเป็นคนจากเผ่าคุซาอี เผ่าคุซาอะห์เนี่ยนะเป็น เผ่าอาหรับหนึ่งนะที่มีความโด่งดังนะแล้วก็มีชื่อเสียง قال حدثنا علي بن حسين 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 بن واقد นะ จากท่านอาลีบุตรของฮุเซนบุตรของวากิด ฮัดดะซะนีอบี ได้ทำการเล่าหะดีษให้ฉันฟังก็คืออบีพ่อของฉัน พ่อของฉันใครล่ะ พ่อของฉันก็คือใคร ฮุเซนบุตรของ วากิดนะเพราะว่า เนี่ยเขาบอกมาแล้วนะว่าอาลีบุตรของฮุเซนบุตรของวากิดแล้วเขาก็ใส่ไปในตอนต่อมาว่าฮัดดะซะนีอบีพ่อของฉันนะได้ทำการรายงานริวายะห์นะให้ฉันฟังว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของคนที่เป็นอุลามะนะแล้วก็มันเป็นการที่อัลลอฮฺตะอาลายกเกียรตินะว่า นะ พ่ออาลิมแล้วเนี่ยลูกก็อาลิมด้วยนะ สมัยเรานี่หายากนะ พ่อก็เป็นคนอาเลมลูกก็เป็นคนอาเลมหายากพอสมควรนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยนะคนอุลามะเนี่ยเขาจะรักษาลูกเขาเขารักษาหลานเขาเนี่ยให้อัลลอฮฺตาลาเนี่ยรักษาเนี่ยคนในครอบครัวเขาเนี่ยให้เป็นอุลามะกันสืบทอดไปรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น บางคนอาเลมลูกของอาเลมลูกของอาเลมลูกของลูกของอาเลมมาชาอัลลอฮ์นี่ยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่อบุนยะตะลักกออันอบีฮิฮาวะฮากะซะนะ พ่อก็เป็นสมมุตินะนะบ้านเราอะนะพ่อก็เป็นอิหม่าม ลูกก็เป็นอิหม่ามหลานก็เป็นอิหม่ามเหลนก็เป็นอิหม่ามโหลนก็เป็นอิหม่ามมาชาอัลลอฮ์ แต่ถ้าใครมาได้ตระกูลแบบนี้นี่มาชาอัลลอฮ์ถือเป็นความโชคดีเป็นอย่างมาก แต่บ้านเราเนี่ยถามว่า มันง่ายไหมล่ะ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ นะก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ตาลาแล้วกันนะอัลลอฮ์ตาลารักษาลูกหลานของเรารักษา คนในครอบครัวของเรานะให้เป็นอุลามะให้เป็นดาอีให้เป็นคนดีคนซอและห์นะจบจนกระทั่งวันกิยามะห์นั่นแหละ ดุอาด้วยพร้อมกับ พยายามด้วย ดุอาด้วยพร้อมกับพยายามด้วยหาวิธีการทำยังไงเลี้ยงลูกให้เป็นอุลามะเลี้ยงลูกให้เป็นอาลิมนะ กาลฮัดดะซะนีอับดุลลอฮิบนุบุรอยดะตะนะได้เล่าหะดีษให้ฉันฟังก็คือท่าน อับดุลลอฮ์บุตรของบุรอยดะห์นะอับดุลลอฮ์บุตรของบุรอยดะห์ได้เล่าหะดีษให้ฉันฟังว่ากาลได้กล่าวว่าซามิอตุอบีเห็นไหม ฉันได้ยินพ่อของฉันก็คือบุรอยดะห์นะ บุรอยดะห์ บุรอยดะห์เนี่ยท่านท่านบุรอยดะห์เนี่ยนะเป็นซอฮาบะห์แหละนะเป็นซอฮาบะห์ นะ ยะกูลูได้กล่าวว่า กล่าวว่ายังไงจาอาซัลมานุลฟาริซียูท่านซัลมานฟาริซีเนี่ยนะได้มา อิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มายังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนี่ย เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องราวของท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยที่ท่านนั้นน่ะเป็นผู้ที่เนี่ยค้นหาฮักค้นหาสัจธรรมค้นหาความจริงมาอยู่ตลอดจนกระทั่งมาเจอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะ ซัลมานฟาริซีเนี่ยนะเป็นซอฮาบะห์นะไม่ใช่คนอาหรับไม่ใช่คนอาหรับนะเป็นคนนู่นเป็นคนเปอร์เซียนู่นนะเป็นชาวเปอร์เซียนะเปอร์เซียก็ในสมัยปัจจุบันก็อยู่แถวแถวอิหร่านนะพูดภาษาเดิมก็พูดภาษาเปอร์เซียไม่ใช่ภาษาอาหรับนะเดินทางเพื่อค้นหาศีลธรรมมาเป็นพันๆกิโลนะจนกว่าจะมาเจอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแรมเป็นหลายปีนะกว่าจะมาเจอท่านนบีมาชาอัลลอฮ์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนำเสนอกัน ตอนต่อไป ฮีนะ นะฮีนะเนี่ยซะรับนะ ฮีนะกอดิมันมะดีนะตะนะ อะไรฮีนะจาอะฮีนะตะโลนะฮีนะตะโลจาอะนะ ฮีนะกอดิมันมะดีนะตะในขณะที่นะได้มาถึงหรือว่าในขณะที่ได้เดินทางมาสู่มะดีนะห์ใครเดินทางมาสู่มะดีนะห์กอดิมาเนี่ยกอดิมาดอมีนตักดีรฮุวะฮุวะย้อนกลับไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางมาสู่ อัลมะดีนะตุนอัลมะดีนะตัลมุนาวะเราะห์นะ มี บิมาอิดะติน บิมาอิดะตินนะ บาเนี่ยนะบาเนี่ยบาเนี่ยตะโลกับ จาอาจาอาบี แปลว่ามาพร้อมกับสิ่งนั้น จาอาบีแปลว่ามาพร้อมกับสิ่งนั้น คือ มาพร้อมกับอะไร มาอิดะตินมาอิดะตินเนี่ยแปลว่าสำรับอาหารนะเดิมทีมาอิดะเนี่ยแปลว่าสำรับอาหารหรือว่านะเป็นอะไรนะเป็นสำรับที่นะมีสิ่งของมีของกินอยู่ในนั้น นะว่าจะเป็นข้าวแกงหรือจะเป็นผลไม้หรือจะเป็นอะไรก็เถอะนะ ภาษาอาหรับเนี่ยเขาแยกกันนะในทางหลัวเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าสำรับเพียวๆนะสำรับเพียวๆไม่มีอาหารเลยเนี่ยเขาเรียกคีวาน เขาเรียกว่าอะไรนะ คีวานนะ สำรับก่อนที่จะตั้งอะไรตั้งอาหารเนี่ยเขาเรียกอะไรคีวานนะ คนอาหรับเนี่ยนะเขาจะแยกกันนะระหว่างสิ่งของสิ่งหนึ่งนะในสภาพนะในสภาพก่อนที่มันถูกใช้งานในขณะใช้งานเนี่ยนะเขาเรียกแยกกัน เช่นเดียวกันนะ กะซุนเนี่ยนะแก้วแก้วสมมติแก้วนะ แก้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันมีเอ่อ มันมีเขาบอกว่านะถ้าเกิดว่ามันมีน้ำอยู่เนี่ยเราจะถึงว่าเรียกกะซุนนะ จิบลีกะซุนนะเอาแก้วที่มีน้ำเนี่ยให้ฉันหน่อยสินะแต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำอยู่เป็นแก้วเพียวๆเลยเปล่าๆเลยเขาเรียกกอดฮุน เรียกอะไรนะ กอดฮุนกอดฮุนกอดฮุน เหมือนกันนะ สวนเนี่ยนะสวน เรียกสวนไรนาเนี่ยนะสวนสมมุติสวนมะม่วงสวนมะม่วงนะ สวนมะม่วงเนี่ยนะถ้าเกิดว่านะเอ่อ มันมีกำแพง มีกำแพงล้อมรอบนะนะมีกำแพงล้อมรอบนะเขาเรียกฮะดีกอเอ่อเขาเรียกเอ่อ ฟะอินนะฮูลายุกอลุละฮูหะดีอิลลาอิซากานะอ่ะเขาเรียกว่าหะดีกอ เขาเรียกว่าหะดีกอหะดีกอแปลว่าสวนที่มีอะไรนะ มีกำแพง ล้อมรอบอยู่ แต่ถ้าเกิดไม่มีกำแพงเขาเรียกบุสตาน บุสตาน เคยได้ยินชื่อเรียนบุสตานนุนนุดดีนไหม นะฮะมีอยู่ใช่ไหม อืม มีคำว่าอะไรอีกเขาบอกว่านะ มีคำว่า ดัลวุน ดัลวุนแปลว่าถังนะ ถังน้ำเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามีน้ำอยู่ในนั้นเขาเรียกซัจลุน ซัจลุนแต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไร ดัลวุน เอาเอาเรื่องนะเนี่ยเป็นความล้ำลึกนะของภาษาอาหรับ เป็นความอะไรนะล้ำลึกของภาษาอาหรับนะ ดังนั้นเนี่ยนะที่เราจะเอาตัวนี้คือว่ามาอิดะตินมาอิดะก็คือสำหรับอาหารที่มีอาหารหรือมีของกินเนี่ยวางติดมาด้วยนะ อะไลฮาอะลามาอิดะนั่นน่ะนะแล้วก็บนสำรับอาหารนั่นน่ะ มีอะไรรู้ต่อบุญเนี่ยมีรู้ตอบรู้ตอบนี่อินทผลัมสด อินทผลัม สดถ้าตะมัร อินทผลัมแห้ง นะ อืม รู้ตอบอินทผลัมสดถ้าตะมัรอินทผลัมแห้งนะ ฟะวุดิอัตบัยนะยะดัยรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะแล้วก็พอเอา สำรับที่มีอินทผลัมมานะไซนาซัลมานฟาริซีมาก็เอามาวางวุดิอัตวุดิอัตอะไรมาอิดะนะนะ ดอมิดตักเดตฮิยาฮิยาย้อนกลับไปหาอะไรอันมาอิดะนะ สัญญาสำรับนั้นนะก็ได้ถูกวางใบนายาไดนะอยู่ระหว่างเบื้องหน้า ยาไดเนี่ยเดิมทีแปลว่าสองมือใช่ไหมนะสองมือของท่านนบีก็คือเบื้องหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สำรับก็ถูกนำมาวางเบื้องหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอลา ฟะกอลา ฟะกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็กล่าวว่า ยาซัลมานโอซัลมานเอ๋ย มาฮาซาไอสิ่งเนี้ยมันคืออะไรเนี่ย คำว่ามาฮาซาในที่นี้เนี่ย คำว่ามาฮาซาในที่นี้เนี่ยนะ มันไม่ได้หมายความว่านะไอที่ตั้งอยู่เนี่ยนะมันคือ อินทผลัมสดใช่ไหมไม่ใช่เพราะนบีรู้อยู่แล้วนะแต่ที่นบีต้องถามนี่ก็คือว่านะเจ้า เจ้าเอาอินทผลัมเนี่ยนะมาเพื่ออะไรนะมาให้ฉันทำไมเนี่ยความหมายมันอย่างนั้นนะ ฟะกอลาไซนาซัลมานบอกว่าซอดะกอตุนอะลัยกะวะอะลาอัศฮาบิกะนะมันเป็นซอดะกอฮ์มันเป็นของทำทานนะซอดะกอฮ์เนี่ยนะเรียกว่าเป็นของทำทานนะ ตรงข้ามกันกับฮะดียะห์นะฮะดียะห์เนี่ยนะ เอ่อเป็นเขาเรียกว่าถ้าจะแปลให้สวยเลยเรียกว่าของถวายใช่ไหมเอามามอบให้นะ ซอดะกอฮ์เนี่ยนะเป็นการมอบเป็นการ ให้จากคนที่สูงกว่าสู่คนที่ ลำดับชั้นต่ำกว่าส่วนฮะดียะห์เนี่ยเป็นการให้สำหรับคนที่ต่ำกว่ากับคนที่สูงกว่า แล้วก็เป็นคุซูซียะห์เนี่ยเป็น คุณลักษณะเฉพาะเนี่ยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือการที่ท่านนบีเนี่ยแล้วก็อาลุนเบตคนที่เป็นอาลุนเบตลูกหลานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะไม่กิน ซอดะกอฮ์ จะไม่กินซอดะกอฮ์รวมถึงซะกาตด้วย ซอดะกอฮ์เนี่ยมันมีสองชนิดซอดะกอฮ์ที่เป็นมันดูบก็คือซอดะกอฮ์ทั่วไปกับซอดะกอฮ์ที่เป็น ฟารดูนะ คือซะกาตนะคือซะกาตนะฉะนั้นในกุรอานจึงใช้เรียกซะกาตว่าซอดะกอฮ์ อินนามัสซอดะกอตุลิลฟุกรออิวัลมาซากินอิลาอาคิริฮินะซอดะกอฮ์ในในความหมายของซะกาตก็คือซอดะกอฮ์ที่เป็น วาญิบซอดะกอฮ์ที่เป็นวาญิบนะ เออซัลมานฟาริซีบอกว่าซอดะกอตุนอะลัยกะ นี่ฉันเอามาเนี่ยมาเป็นซอดะกอฮ์นะอะลัยกะ บนตัวท่านคือให้กับท่าน วะอะลาอัศฮาบิกะแล้วก็ให้กับบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน ฟะกอละท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่า ฟะอินอิรฟะฮา อิรฟะฮาคืออิรฟะ เอ่อฮาฮานี่อัลมาอิดะห์น่ะนะยา ซัลมานนะโอ้ซัลมานเอ๋ยเจ้าจงยกนะ ไอ สำหรับอินทผลัมเนี่ยอินทผลัมสดเนี่ยยกออกไปเถอะ ฟะอินนาลานะกุลุสซอดะกอตะ ฟะอินนาเพราะแท้จริงเรานั้นน่ะนะ นาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่านะ นาเนี่ยมัน เอ่อใช่เบื้องต้นเนี่ยนะมันแปลว่า เอ่อมุตะกัลลิมมะอัลฆอยรใช่ไหมเป็นดอมิดมุตะกัลลิมมะอัลฆอยรนะ แปลว่า ผู้พูดหนึ่งคนแล้วก็ผู้ที่อยู่ร่วมด้วยใช่ไหมอ่าแต่ว่านาเนี่ยดอมิดนาเนี่ยนะในความหมายของการเป็นญะมาอะห์เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ลิตตาซีมด้วยได้เช่นเดียวกัน ลิตตาซีมด้วยได้เช่นเดียวกันนะแปลว่า ตัวเรานี้ใช่ไหมสมมติในหลวงหรือว่านะคนเป็นกษัตริย์เนี่ยเวลาเขาพูดที่จะให้เกียรติตัวเองเนี่ยเขาไม่ได้บอกตัวฉันนี้ใช่ไหมว่าตัวเรานี้อันตัวเรานี้นะ ไม่ขอรับของถวายจากเจ้า จากเจ้าอะไรดีล่ะ จากเจ้าหรอก หนังจากจากวงวงอ่ะเคยดูไหมล่ะนะ นะเราไม่เสวยอันนี้หรอกแม่นมเอ๋ยอะไรเงี้ย หนังจากจากวงวงใช่ไหมเนี่ยเรานะเราเนี่ยนะไม่ใช่หมายความว่าตัวเขาเองแล้วก็อีกหลายคนไม่ใช่แต่หมายถึงตัวเขาคนเดียวนั่นแหละแต่ลิตตาซีมนะเป็นการให้เกียรติแสดงถึงความยิ่งใหญ่กับของตัวของเขาเอง เช่นเดียวกันนะเราจะพูดกับคนอื่นเนี่ยสมมุติว่าคนคนนั้นเนี่ยนะเป็นคนที่ เป็นคนที่มีเกียรติเป็นคนที่สูงส่งกว่าเราเป็นครูบาอาจารย์เราเป็นคนที่อายุมากกว่าเรา จากเดิมที่เราใช้ไกฟะฮาลุกะ ใช้ไกฟะอะไร ไกฟะฮาลุกะคนเดียวใช่ไหมเราเรียนมาตั้งแต่ นู่นแหละ เยดดีแหละนะถ้าเจอคนคนเดียวเนี่ยให้ถามว่าอะไรไกฟะฮาลุกะนะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้เกียรติเขานะ ก็ให้เราพูดว่าไกฟะฮาลุ กุมไกฟะฮาลุกุมนะแบบนั้นนะคนที่ได้ยินถ้าเกิดเขาเป็นคนมีความรู้เขาก็จะรู้ว่าโอ้นี่แสดงว่าคนนี้เนี่ยเรียกว่า รู้มารยาทในการในการพูดจาใช่ไหมนะจะคุยกับผู้ใหญ่จะคุยกับคนที่สูงกว่าเนี่ยไม่ได้ใช้ว่าไกฟะฮาลุกะแต่ว่าไกฟะฮาลูกุมนะเขาก็จะรู้แหละไอ้นี่เป็นไหมนะไม่ใช่นะเรียนมายังไงก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะไม่ใช่แสดงว่าคนมีอาดาบคนมีมารยาทให้ใช้ว่าไกฟะฮาลุกุมนะกุมทั้งหมดเลยนะ อิลาไอนะตัสเราก็ใช้จามอให้หมดเลยนะมาซาตุรีดูนนะท่านต้องการ คุณท่านต้องการอะไรหรอครับนะนะ นะอะไรอีกนะ อิลาไอนะตัสฮาบูนนะ ท่านคุณท่านจะเดินทางไปไหนหรอครับใช่ไหมนะสามารถใช้เป็นนะ ดอมิดที่เป็นจามาอะห์ได้ทั้งหมดเลย นะ ถึงแม้จะคนคนเดียวนั่นแหละ อิรฟะฮาเจ้าจงยกมันไปฟาอินนาเพราะแท้จริงพวกเรานั้นน่ะ เพราะแท้จริงเราเนี่ยตัวเราเนี่ยลานะกุลุสซอดะกอตานะเรานั้นไม่กินซอดะกอนะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดนะให้กับนะท่านนบีแล้วก็ผู้ที่เป็นอาลุลเบตนะ เชื้อสายนะวงตระกูลของท่านนบีนะ เอ่อจะไม่ทำการจะไม่รับของที่เป็นซอดะกอนะซะกาตก็กินไม่ได้เช่นเดียวกัน กอละ กอละกอละบุรอยดะ บุรอยดะบอกว่าฟารอฟาอาฮานะรอฟาอาฮาซัลมานก็ได้ยกมันไป ฟะจาอัลกอด นะและเขาก็มาอีกอัลกอดะ อัลกอดะเนี่ยนะแปลว่าถัดวันถัดไปนะอัลกอดะตรงเนี้ยนะไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงนะเอ่อวันถัดวันถัดจากนั้นเลยหรอกแต่ก็คือวันวันที่อยู่หลังจากวันนั้นอาจจะอีกวันสองวันแล้วก็ค่อยเอามานะ บิมิสลีฮี บิมิสลีอะไร บิมิสลีฮีไอบิมิสลีมาจาอะบิฮี อาวลันนะบิมิสลิมาจาอะบิฮีอาวลันนะ ด้วยกับนะบิมิสลิฮีบิมิสลิมาจาอะบิฮีเหมือนกับสิ่งที่เขานั้นได้เอามาเมื่อวันก่อนนั้น นะ ซัลมานฟาริซีก็เอามาอีกเหมือนเดิมเลยนะถือสำรับนะถือเอ่อตะกร้ามานะมีอินทผลัมมาด้วยนะถือจานสำรับ มามีมีอินทผลัมมาด้วยนะฟะวะฎอะฮูบัยนะยะดัยรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็ได้เอามันมาวางนะ เบื้องหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอลาท่านนบีก็ถามอีกเหมือนเดิมว่ามาฮาซายาซัลมานนะเจ้าเอาอะไรมาให้กับเราอีกละวันเนี้ยนะฮะเจ้าเอาอะไรมาให้กับเราอีกละวันเนี้ยนะ หมายถึงว่า มาฮาซายาซัลมานอะซอดะกอตุนเอาฮะดียะตุนนะซัลมานจะเอาซอดะกอฮ์มาให้เราอีกแล้วหรือหรือว่าอันเนี้ยไม่ใช่ซอดะกอฮ์และเป็นของฮะดียะห์แล้ว ฟะกอลาซัลมานบอกว่าฮะดียะตุลละกา วันนี้ฉันไม่ได้เอาซอดะกอฮ์มาให้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแต่ฉันเนี่ยเอาอะไรฮะดียะห์นะเป็นฮะดียะห์เป็นของถวายนะให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่ายังไง ลิอัศฮาบิฮีกล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อุบซูตู นะอุบซูตูแปลว่าจงกางออก กางในนี้คือกางเอ่อซุฟเราะห์นะกาง กางเสื่อนะกางผ้าที่เพื่อที่จะไว้ทำการกินอาหารเนี่ยนะ เพื่อที่จะให้กินได้นะก็คือว่าหมายถึงว่านะถ้าแปลภาษาเราก็คืออ้าวอ้าวอ้าวกางกาง อะไรนะ สาคนดาวะก็คือนะปูซุฟรอกันเลยบิสมิลลาห์นะนั่งรวมหัวกันกินเลยนะประมาณนั้นนบีรับนบีกินนะนบีกินอะไรนบีรับประทานของที่เป็นฮะดียะห์นะเพราะฮะดียะห์เนี่ยเป็นเอ่อเป็นของที่มีเกียรติส่วนซอดาเกาะห์เนี่ยมันสำหรับคนยากคนจนเป็นสิทธิ์ของคนนะคนยากคนจนเขานบีจะไม่ไปทำการเบียดเบียนนะสิทธิ์ของคนยากคนจนในการรับประทานของที่เป็นซอดาเกาะห์นะ ซุมมานะซะรออิลัลคอตะมี หลังจากนั้นนะซัลมานฟาริซีเนี่ยนะก็ได้มองไปยังอัลคอตัม มองไปยังนะสัญลักษณ์การเป็นนบีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อะลาซอฮริรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มันได้อยู่บนหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะอามะนะบิฮีฟะอามะนะ บิฮีนะและ ท่านซัลมานฟาริซีก็ได้อีหม่านศรัทธาต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ เรื่องมันก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ยนะเรื่องมันก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ยนะ ท่านซัลมานฟาริซีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นะกับท่านเป็นผู้ที่นะแสวงหา สัจธรรมแสวงหาอิสลามนะ ก่อนนั้นเนี่ยท่านซัลมานฟาริซีเนี่ยนะก่อนที่จะมามาดีนะห์เนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นคนนู่นอยู่เปอร์เซียนู่นอยู่แถวอิหร่านนู่น ไกลกว่าอาหรับไกลจาก อาหรับไกลจากจากมักกะฮ์มาดีนะห์นะคนละ คนละโยชน์กันเลยว่างั้นดีกว่านะ ที่บ้านของท่านซัลมานฟาริซีเนี่ยนะเป็นเหมือนกับนะเอ่อสถานที่ที่ เอ่อคอยจุดไฟนะมีเพลิงมีคบเพลิงไฟนะไว้ให้พวกมายูซีเนี่ยทำการเคารพอิบาดะห์กราบไหว้ นะ คือพวกมายูซีเนี่ยนะพวก คนที่เป็น นะศาสนามายูซีเนี่ยเขาเชื่อว่า มนุษย์เนี่ย นะมนุษย์เนี่ยเกิดจาก นะมีผู้สร้างสองสิ่งนะนั่นก็คือความความมืดแล้วก็ความสว่าง ความมืดและความสว่าง นะเดิมทีเนี่ยมืดมาก่อนหลังจากนั้นพอมีสว่างก็ นะสิ่งต่างๆก็ค่อยเกิดขึ้นมาดังนั้นตราบใดที่เขาเนี่ยนะยังมีการ ทำให้ไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นนะในสถานที่บูชายัญของเขาก็เท่ากับว่านะเป็นการ บูชายัญนะพระเจ้าแห่งความสว่างนะที่มันมีแหล่งกำเนิดมาจากไฟเนี่ยอยู่ตลอดเวลา นะ นั่นแหละนะท่านซัลมานฟาริซีเนี่ยนะ ก็อยู่ในบ้านหลังนั้นนะแล้วก็เป็นที่รักของพ่อมากเลยทีเดียวนะ อ๋อแต่เรื่องนี้ยาวอีกนะเรื่องนี้ยาวอีก นะ เดี๋ยวเรื่องท่านซัลมานฟาริซีนี่มาต่อพรุ่งนี้ดีกว่านะ อินชาอัลลอฮ์นะ นะแค่นี้ก่อน ซุมมะกาละ kemudian kata wa kana lil yahudi fashtarahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikadza wa kadza dirhama wallahu a'lam bissawab.